สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวดี ทองธิราชนะคะ รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นสื่อทำมือนะคะ ที่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะ มีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกก็คือชิ้นนี้นะคะ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นภาษาจีนนะคะ มีทั้งหมด ห้า คำศัพท์นะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมาชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้มีทั้งหมด หก คำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับสัตว์เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่วิธีการเล่นนะคะ ใช้เล่นในทุกรูปแบบแล้วก็ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนประถม ชั้นมัธยมก็ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอนุบาลเลยนะคะ ก็สามารถใช้สื่อของเรานะคะ เป็นสื่อการสอนค่ะ นี่ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็สามารถเปิดดูได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนใครนะคะที่อยากมีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปค้นคว้าที่อินเทอร์เน็ต หรือว่าใน YouTube ใน Google ทั่วไปได้เลยนะคะ ที่เกี่ยวกับคำศัพท์สัตว์นะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราได้แนะนำสื่อการเรียนการสอนไปแล้วนะคะ ก็คือมีรูปแบบทั้งหมด สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย